สวัสดีครับผมช่างเจนะครับผมร้าน พี เจ แอร์รถยนต์เชียงใหม่นะครับผม วันนี้นะครับมีนิสสันมาร์ชนะครับผมเข้ามา ตรวจเช็คนะครับผม แอร์ไม่เย็นนะครับรถเติมน้ำยาแอร์มา สองรอบนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูค่าการทำงานก่อนทำการซ่อมนะครับผม นิสสันมาร์ชนะครับก่อนทำการซ่อมนะครับผมก็ทำการตรวจเช็คก่อนนะครับผม อ่าน้ำยาแอร์หายนะครับขาดรั่วแน่นอนนะครับเพราะผ่านการเติมน้ำยามาสองครั้งนะครับ Low pressure นะครับผมอยู่ประมาณ สิบ พี เอส ไอ นะครับผม High pressure นะครับอยู่ประมาณ เก้าสิบ นะครับประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ ไม่เย็นเลยนะครับท่อตัวนี้ไม่เย็นเลย อ่า รถทำการเติมน้ำยามาสองรอบนะครับผม อ่าพัดลมนะครับพัดลมทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งว่า เคยฮีทนะครับ ไฟแดงนะครับขึ้นเลยนะครับสองรอบนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องแจ้งลูกค้าไว้แล้วนะครับผมว่า อ่ามีความเสี่ยงนะครับผมการที่พัดลมหน้าเครื่องหยุดหมุนนะครับแต่เรายังเปิดแอร์อยู่ นะครับ ค่าแรงดันระบบนั้นจะสูงมากนะครับ อันนี้ได้ทำการแจ้งลูกค้าไว้แล้วนะครับ มีโอกาสนะครับที่ซีลคอคอมจะรั่วนะครับผม มีโอกาสแต่ทีนี้ ต้องทำการตรวจเช็คนะครับต้องทำการตรวจเช็คคอมแอร์ด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆก่อนจะตรวจเช็คคอมแอร์เราต้อง ถอดตู้นะครับถอดตู้ออกมาดูก่อนนะครับเพราะว่า มีแนวโน้มที่จะรั่วสูงมากนะครับผม อ่ารั่วไม่รั่วนะครับเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวขอเวลาถอดตู้แป๊บหนึ่งครับผมอ่า อากาศร้อนมากครับตอนนี้ฝนตกนะครับผม ต่อมาเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการตรวจสอบนะครับตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ หลังจากทำการอ่า ปลดน็อตแล้วนะครับผม มาดูนะครับ พวกนี้จะใส่ ยู วี ไว้นะครับผมน่า เห็นเขียวๆไหมครับ อ่าแน่นอนครับในจุดนี้มีข้อต่อแอร์รั่วแล้วนะครับหนึ่งจุดนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่า ตู้แอร์จะรั่วไหมนะครับผม นะครับเขียวเลยนะครับผม น้ำมันคอมแบบ ยู วี นะครับต้องใช้ไฟฉาย ยู วี ส่องนะครับผม นี่ก็ปลดฝาข้างนะครับปลดฝาข้างออกมาแล้วนะครับ ในของนิสสันมาร์ชนะครับ สภาพไดเออร์เออฟิลเตอร์นะครับผมขออภัยที่พูดผิดนะครับ ที่ช่างเจแนะนำนะครับ บอกว่าให้เปลี่ยนทุกหกเดือนนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ ดำเลยนะครับผม อ่าลาขึ้นด้วยนะครับผม เนี่ยครับที่ผมแนะนำว่าควรเปลี่ยนทุกหกเดือนนะครับ อ่าอันนี้ใส่นะครับ ใส่ไม่ค่อยปานีตนะครับ จะเห็นว่ามันยุบนะครับเนี่ย อ่า นะครับ เวลาอยู่ในรูปของมันนะครับ ก็จะยุบแบบนี้นะครับ อันนี้รีบใส่ไปหน่อยนะครับผม อ่ะเรามาดูกันนะครับว่า รั่วนะครับ ที่ข้อต่อไหมนะครับ อ่าเราต้องมีหลักฐานนะครับผม ไม่ได้พูดไปเรื่อยนะครับผมแน่ เห็นไหมครับ เขียวเลย นะครับ อ่ารั่วหนึ่งจุดนะครับผม รั่วข้อต่อนะครับ นะครับไหลลงมานะครับอ่า ครับตรงไหนที่น้ำมันคอมนะครับ ไหลเกาะไว้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่คือการเช็คเบื้องต้นนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าตู้จะรั่วไหมนะครับผม นี่ก็ทำการนะครับรื้อตู้นะครับ ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี้ลูกค้าให้ทำการ เปลี่ยนตู้ได้เลยนะครับ ถ้าตู้เสียนะครับ ถ้าตู้รั่วตู้เสียเปลี่ยนได้เลย และลวดเปลี่ยนตัว blower นะครับผมด้วยนะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัว อ่า receiver dryer นะครับ ที่แผงอ่าแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แกะแผงนะครับ เพราะว่าช่างเจทำงานคนเดียวนะครับ บางอย่างมันจะช้าหน่อยนะครับ ก็ทีละจุดทีละจุดกันไปนะครับผม อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์รั่วไหมนะครับผม ตรงนี้นะครับที่ข้อต่อวาล์วรั่วนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ สนิมนะครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพน็อตนะครับ อืม ไหมครับน็อต นะครับ เกลียวเสียไปหมดแล้วนะครับ อ่ามันถอนนะครับผม น็อตตัวนี้เป็นน็อตเหล็กนะครับผมเกลียวมันถอน ก็รั่วกันไปนะครับ ในส่วนของข้อต่อนะครับผม ในส่วนของตู้นะครับ เมื่อกี้ช่างเจส่องไฟฉายดูแล้วนะครับ ก็พบว่ามีรั่วนะครับนี่เขียวๆนะครับผม นี่นะครับร่องนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เขียวนะครับ นี่รั่วนะครับนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สองนะครับ อ่าสามนะครับ สี่นะครับนี่ แถวนี้เลยนะครับ นะ รั่วแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตู้รั่วอ่ะเปิดดูดีกว่าครับ อืม อ่านะครับ นะครับเห็นไหมครับเขียวเนี่ยครับ ไม่รอดนะครับผม ตู้รั่วนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนชุดซ่อมตู้แอร์นะครับผม blower นะครับแล้วก็ receiver dryer นะครับผม รับประกันงานหนึ่งปีนะครับผมถ้างานมีปัญหานะครับเช่น ตู้รั่ว O-ring ที่เปลี่ยนใหม่นะครับชุดตู้นี้รั่ว blower นะครับเสียนะครับ ข้อต่อตรงแผงหรือข้อต่อตรง receiver dryer หรือตัว receiver dryer รั่ว เคลมงานฟรีนะครับหนึ่งปีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า หลังจาก เซตพวกนี้เสร็จแล้วนะครับค่าความเย็นจะได้เหมือนรถป้ายแดงไหมนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ก็ทำการล้างแผงนะครับถอดแผงออกมาแล้วนะครับผม นี่เป็นแผงของนิสสันมาร์ชนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำการ ล้างแผงนะครับ ทั้งนอกทั้งในนะครับไล่ ความสกปรกออกนะครับผม อ่าแล้วก็เปลี่ยน receiver dryer นะครับผม แล้วก็ชุด O-ring นะครับทั้งระบบนะครับ นี่สายกลางนะครับผม อันนี้เป็นฝาคลัตช์นะครับผม ถอดออกมาตรวจเช็คนะครับ ก็ตามที่แจ้งไว้นะครับเพราะว่ารถเคย ฮีทมาสองรอบนะครับผมพัดลมมันไม่หมุนนะครับ ครับผม มีการซึมนะครับผมของน้ำมันคอม ที่ซีลนะครับที่ซีล ซีลคอคอมนะครับผม อ่า อันนี้ แล้วแต่ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า จะลองใช้ดูก่อนไหมนะหรือว่า จะเปลี่ยนนะครับผม อ่า นี่จะต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ในขั้นตอนการล้างแผงภายนอกนะครับผม ก็ต้องทำการปิดนะครับปิดรูทางเข้าทางออกของตัวน้ำยาก่อนนะครับ เพื่อป้องกันน้ำนะครับป้องกันน้ำกระเด็นเข้านะครับ แค่หยดเดียวก็เสียวได้นะครับผมถ้าน้ำแค่กระเด็นเข้าไปแค่หยดเดียวนี้ อ่าเท่ากับความชื้นบานเลยนะครับ ดังนั้นระบบแอร์นี้จะไม่ค่อยถูกกับน้ำนะครับ อ่า เราต้อง ทำการปิดนะครับป้องกันน้ำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทีนี้ก็ล้างนะครับก็จะสังเกตเห็นนะครับ ดำเลยนะครับผม นะครับ หยดติงติงนะครับผม อ่าก็จะล้างจนกว่ามัน จะสะอาดนะครับผม อันนี้ก็เป็นอะไหล่เก่านะครับทั้งหมดก็มีตู้แอร์ชุดน็อตชุด O-ring นะครับอันนี้ขาดไปสองวงนะครับเพราะว่ามันหล่นนะครับผมมันหล่นเข้าไป อ่าด้านหลังเครื่องนะครับ หาไม่เจอนะครับผมหล่นไปสองวงนะครับแล้วก็ blower นะครับผม ปรินเตอร์นะครับผมเปลี่ยนชุดนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ปรับตั้งหน้าคลัตช์ใหม่นะครับ อ่าเพื่อการจับที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่ารถแสนโลละหน้าคลัตช์เริ่มห่างนะครับผม ก็ทำการแว็กน้ำยาอยู่นะครับแว็กระบบแว็กข้ามระบบนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการบรรจุนะครับเติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะครับ เติมตามสเปครถนะครับผม อ่าเพราะว่าของที่เราใช้นั้น มีคุณภาพนะครับสเปคเดียวกับ ที่ติดรถยนต์มาเลยนะครับผมมันจะชั่งได้ตรงกันเป๊ะนะครับผม และความเย็นก็จะเย็นเท่ากับตอนที่ออกกับป้ายแดงมาเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากประกอบแผงนะครับผมตู้แอร์เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนิสสันมาร์ช นี่เรามาตรวจสอบนะครับก่อนส่งงานนะครับก็คือเติมน้ำยาแอร์เสร็จแล้วนะครับ ความเย็นก็เริ่มมาแล้วครับผม อ่า เย็นถึงหลังแน่นอนนะครับผม อ่าไอขึ้นกระจกแล้วนะครับ ทดสอบนะครับเย็นสุดนะครับพัดลมสุดทุกอย่างนะครับผม อ่าอุณหภูมิที่ทำได้นะครับ ประมาณ ห้าจุดสาม องศานะครับ ห้าจุดสอง องศาแล้วนะครับลมออก อ่าอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับผม อันนี้ก็ตัดเป็นปกตินะครับผม อ่าต่อนะครับผมคอมแอร์ต่อนะครับเครื่องไม่สั่นนะครับผม สั่นน้อยนะครับผมไม่ถึงกับกึ่ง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 นะครับผม อ่าเย็นเจี๊ยบนะครับผมเราขอเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับ เย็นน้ำหยดเลยนะครับผม อ่า นะครับ เย็นเจี๊ยบนะครับผม อ่ะเรามาดูค่าการทำงานนะครับผม Low pressure นะครับผม Low pressure อ่า ระบบตัดนะครับ Low pressure ประมาณนะครับ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ด พี เอส ไอ นะครับผม High pressure ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับผม ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด พี เอส ไอ นะครับผม อ่า วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับผม อ่า เนี่ยครับผม ตอนนี้ก็ชั่งน้ำหนัก น้ำหนักเติมตามสเปครถนะครับผม อ่า ตัวเลขตัวหลังนี้นะครับ เป็นค่าคลาดเคลื่อนนะครับ นิดหน่อย วันนี้จะใช้การเติมตามสเปครถนะครับผม อ่า นะครับ โลต่ำ ไฮก็ต่ำด้วยนะครับผม เย็นเจี๊ยบแน่นอน อ่ะ เข้าไปดูในรถกันดีกว่าครับ อ่า ห้าจุดหนึ่ง แล้วนะครับผม อุณหภูมิห้องโดยสาร ยี่สิบสี่จุดสอง นะครับ สุดทุกอย่างนะครับผม ความเย็นสุดนะครับ พัดลมนะครับ เบอร์สี่ สุดทุกอย่างนะครับ อ่า อุณหภูมิภายนอกนะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้า องศานะครับผม อ่า เพราะว่าฝนตกไปนะครับผม อุณหภูมิเลยลดลงนะครับ รถวิ่งมานะครับ แสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรนะครับผม อ่า ก็นี่ลูกค้าให้ เคลียร์เลยนะครับผม อะไรที่มีแนวโน้มที่จะเสียที่จะพังนะครับ ให้ช่างจัดการได้เลยนะครับผม ก็ ทำตาม อ่า ตารางบำรุงรักษานะครับ แล้วก็ด้วยประสบการณ์นะครับผม ก็จัดไปครับ เย็นฉ่ำ เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับ ตัวนี้รับประกันงาน หนึ่ง ปีเต็มนะครับผม ถ้างานที่ผมทำไปมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะพัดลม blower นะครับ ตู้แอร์นะครับ O-ring นะครับน็อตสแตนเลสหรือว่าไดเออร์นะครับ พวกนี้เปลี่ยน O-ring ทุกจุดนะครับ จุดหนึ่งจุดใดมีปัญหาเคลมงานให้ฟรีนะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ไม่มีทั้งค่าแรง ไม่มีค่าน้ำยา แม้แต่บาทเดียวแน่นอน นะครับผม อ่า ใครมองหาร้านแอร์นะครับผม อ่า ร้านแอร์ ที่ซ่อมจบๆนะครับ งาน งานมีประกันนะครับผม เชิญได้ที่ร้าน พี เจ แอร์รถยนต์เชียงใหม่นะครับผม เราซ่อมแอร์มีประกัน การันตีความเย็นนะครับผม เว้นแต่ลูกค้าลดสเปคของนะครับผม โอเค ส่งงานแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ